ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ อยู่ที่พม่านะครับ เห็นตัวหนังสือนี้ก็คงจะคุ้นๆว่าสอนพม่า อันนี้มันเป็น ลักษณะพิเศษครับ พม่าจะมีอย่างหนึ่งผมว่าสะดวกดีเหมือนกัน ก็คือ อาผงซักฟอก แบบเป็นครีมนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า เนี่ยฮะ detergent cream นะฮะก็ detergent ก็ผงซักฟอกครับแต่เป็นครีม ยี่ห้อเรนโบว์สายรุ้งนะครับ นะฮะก็เอา นี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาละลายน้ำเสร็จแล้วก็ซักนะฮะ นี่ครับเนื้อครีมเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมว่าสะดวกดีนะ เพราะว่า มันเป็นกระปุกอย่างเงี้ยมานะครับ เป็นกระปุก มาพกสะดวกครับสำหรับคนเดินทางนะครับ แล้วก็ มัน เปียกน้ำมาเลยเหมือนกับว่าอันนี้เป็น มันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันไม่เป็นผงๆมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับ ผมก็ชอบอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ซัก ผ้าเนี่ยผมก็ซักมาแล้วหนึ่งกะละมัง นะครับ อยู่ที่ริมทะเลสาบอินโดจีนะครับ นี่ฮะ วิวสวยมากครับ วันนี้พอมีแดดหน่อย เดี๋ยวผมจะซักผ้าเสร็จแล้วก็ตากผ้านะครับ มีกางเกง มีหมวกนะครับ กางเกงว่ายน้ำ อะไรสารพัดนะฮะ ใช้ได้ครับ ราคาก็ หกร้อยจาร์ดก็ประมาณสักสามสิบบาท ไม่ถึงสามสิบบาทนะ ยี่สิบกว่าบาทนะครับเนี่ย ใช้ได้ครับ work โอ้ เขาจับหมูครับ เขาจับหมูแบกไป อ่า ก็ นี่ครับ ผงซักฟอกแบบพม่าครับ เป็นแบบครีม เนี่ยเก็บมาฝากกันครับ เป็นเผื่อเป็นประโยชน์ความรู้กับนักเพื่อนนักเดินทางครับผม สวัสดีครับ